หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอตัดเป็นวิดีโอที่สองนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับสายทานศรัทธาทุกฝ่ายในวันปวารณาออกพรรษานะครับ ต้นสายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ปลายสายอยู่นู่นนะครับลานธรรมนู่นนะครับ เด้อ ตอนแรกว่าจะถ่ายเป็นวิดีโอรวดเดียวนะครับแต่ว่าด้วยมันยาวนะครับ เกือบสามสิบนาทีนะครับอันนี้เป็นวิดีโอที่สองนะครับ บริเวณญาติโยมที่มารอใส่บาตรอยู่ที่หน้าอุโบสถการประเรียนวัดบ้านเก่าบ่อนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อวันนี้ญาติโยมมาเยอะนะครับ ตอนแรกก็ว่าสายจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับก็มีวัดและก็ ญาติโยมมาทำบุญนะครับแต่ว่าด้วยบุญบารมีนะครับของคณะสงฆ์และพระเดชพระคุณหลวงตาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ญาติโยมนะครับก็เลยเดินทางมาทำบุญใส่บาตรนะครับเยอะเป็นพิเศษนะครับ วันนี้นะครับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ และวัดบ่อชะเนงนะครับมาร่วมกันบิณฑบาตนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับเมตตาวาง ระเบียบไว้นะครับว่ามีงานนะครับ กับผมอาตมาภาพก็จำไม่ได้ว่าแบ่งยังไงนะครับแต่ว่าช่วงวันปวารณาออกพรรษานะครับคณะสงฆ์วัดบ่อชะเนงนะครับจะมาบิณฑบาตร่วมกับคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่นะครับโยมมันบ่อชะเนงนะครับนี่
ขออนุโมทนา
ไม่รู้มากี่คนนะครับโยมบ่อชะเนงนะครับนี่
ครู กรวิกา
มาเบิดบ้านวะ
ดอกพิกุลทำบุญคล้ายวันเกิด
นะครับ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับมานานแสนนานนะครับ
ยี่สิบเก้าตุลาคมจำนวนห้าร้อยบาท นิพพานะปัจจโยโหต
ดูแลอุปถัมภ์ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อทั้งวัดบ่อชะเนงนะครับนี่
ุ
สาธุสาธุสาธุ สายยาวเป็นพิเศษนะครับวันนี้ต้องตัดเป็นสองวิดีโอนะครับ ญาติโยมบ้านโพนแพงบ่อชะเนงแสนสุขนะครับญาติโยมบ้านใกล้เคียงนะครับ เจอหน้าเจอตาเกือบทุกคนนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับวาง ระเบียบข้อวัดปฏิบัติไว้นะครับวันภาวนาออกพรรษานะครับให้ไปบิณฑบาตนะครับ รวมกันที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนรายละเอียดวันต่างๆนะครับต้องขอโทษขออภัยจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เด้อเวลามีงานต่างๆวัดบ้านเก่าบ่อกับวัดบ่อชะเนงนะครับ ทำเหมือนกันนะครับไปร่วมดูกันนะครับพระเดชพระคุณ ท่านวางไว้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งให้เป็นหนึ่งนะครับไม่เป็นสองนะครับ เวลามีงานสอบนักธรรม นะครับ สอบบาลีต่างๆนะครับ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อก็ไปร่วมบุญนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ เหมือนวัดเดียวกันนะครับ มีงานก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ
อนุโมทนาพ่อประเสริฐศรีสมัย ทำบุญทุกอย่างภายในวัดหนึ่งร้อยบาทแม่ ประลองวงแอ ทำบุญทุกอย่างภายในวัดสองร้อยบาท
หนูน้อยนะครับ หนูน้อยผมจุกนะครับนี่
เมื่อนี้เด้ อสิมี
<laughs> ไม่รู้
สังคณิกาสองชุด
มาแต่บ้านใดหนูน้อยนี่เหรอ โอ
โด้ยลูกหลาน
นะครับ มาแต่ไกลเลยนะครับเนี่ย
คอยหอน แม่บางอ่อน
หน้าตาไม่คุ้นเลยนี่มาแต่บ้านใดนี่
เกาหลีกันชุดหนึ่งกับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาแต่กรุงเทพ
ญาติโย
โอ้ มาแต่ไกลแสนไกลกรุงเทพนู่นนะครับเนี่ย
ม
เด้อนะครับ
ที่มาทำบุญให้ พระครูธีรธรรมสถิต พ่อสุวรรณ
มาแต่กรุงเทพนู่นนะครับญาติโยมนะครับ
แม่จำปีเป็ดนะพ่อคำมีสายสุดญาติญาติที่ร่วมรับไป
หนูแตงโมกับหนูส้มโอ นะครับ เป็นแม่ขาวนะครับ นี่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
เกือบจะสองอาทิตย์แล้ว
เกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะครับนี่ ขออนุขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมนะครับ มาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเขาบอนะครับ ในวัน ภาวนาออกพรรษานะครับ ทั้งไกลทั้งไกลนะครับ จากกรุงเทพก็มีนะครับ มาใส่บาตรที่วัดบ้านเขาบอนี้นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมาจองที่ไว้แต่ตีห้าโน่นนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ <laughs> บอกว่ามันอยู่ใกล้กับศาลานะครับ ไม่ต้องเดินไกลนะครับไม่ยอมลุกไปไหนเลยนะครับ
แม่แม่ แม่มนตาลุวัน แม่ยุคน ตาลุวันนะฝากทำบุญ
ญาติของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
หนึ่ง
รอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่
แม่ใหญ่ เผย
โยมพี่สาวกับญาติหลวงตานะครับมาแต่ไกล
วันสารฝากทำบุญร่วมกันเป็นจำนวนสองร้อยบาทเด้
แสนไกลนะครับบ้านหาดแพงนู่นนะครับ
อนิพพานาปัจจโยโหตุ
เดินทางมาไกลแสนไกลนะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบัวนี้นะครับนี่ ใครไม่หันหน้ามองกล้องนี่เก็บคนละห้าร้อยได้เนี่ย โอ้นะครับตรงนี้ภาพจะสว่างดีนะครับนี่ ยิ่งแดดแรงๆยิ่งสว่างดีนะครับภาพจะสวยนะครับ เด้อ ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อยได้เนี่ย ปรับอยู่เรื่อยนะครับ โอ้สายยาวเลยนะครับเนี่ย ต้นสายอยู่นี้นะครับแต่ปลายสายอยู่นู้นนะครับหอแก้วนู่นนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ญาติโยมบ้านบ่อชะเนงพูนแพงแสนสุขตลอดถึงญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ
แม่
เด้อ
สุน แม่สุน สุนี คุณแม่สุนีคนงาม ทำบุญทุกอย่างภายในวัดเนาะสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุมากับลูกหลานเนาะสาธุ โยม
สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับเนี่ย
คุณกันชนกเนาะ
เด้อ
พันชนก ดีคนงาม ร่วมกันเปิดคุณยายเนาะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ ร้านขุมทรัพย์โฟโต้ ของครอบครัวทำบุญ ทุกอย่าง ทำบุญทุกอย่างภายในวัดเนาะสามร้อยบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุ คุณพ่อจันดีนะครับ ช่วยทำหน้าที่ถ่ายบาตรให้คณะสงฆ์นะครับครูบาอาจารย์นะครับ เด้อ สุดท้ายและท้ายสุดเป็นแม่ชีนะครับเนี่ย
อนุโมทนาแม่ชีเรียมติตพรหมทำบุญในวันออกพรรษาหนึ่งร้อยบาท คุณแม่สาธุ
โยมแม่นะครับแม่ละเอียดสีโมนะครับเนี่ย
นางเหรียญทอง
สาธุ เอาสุดละเด้อ
นางเหรียญ